ตรงกลางให้หมายเลขเก้า หมายเลขเก้าเอาครับแย่งได้ตรงนี้มรุกขนครไปเองครับ ดูลีลาครับไม่ธรรมดา ตามบอลกันอยู่หมายเลขสิบ หมายเลขสิบมรุกขนคร เอาแล้วครับ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลยุวชนนะครับ ระหว่างทีม ธาตุน้อยศรีบุญเรืองและโรงเรียนมรุกขนครขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ โรงเรียนมรุกขนครนะครับอยู่ในชุดสีส้มนะครับเอาสีแดงนะครับขออภัยสีแดงนะครับ ส่วนธาตุน้อยศรีบุญเรืองนะครับสีชมพูนะครับหวานเขียวนะครับ ต้องขอบคุณกรรมการทั้งสองท่านด้วยนะครับ เป็นการชิงที่สามนะครับคู่นี้ ดูสิว่าจะเป็นของใครครับ ธาตุน้อยศรีบุญเรืองหรือมรุกขนคร เป็นลูกทุ่มครับ มรุขนครทุ่มขึ้นหลังมาหมายเลขสิบหมายเลขสิบไปแล้วครับท่าน้อยศรีบุญเรือง โยนยาวให้เพื่อนว่าไงครับลูกนี้หลุดไปแล้วว่าไงโดนเคลียร์ออกไป เอาแล้วครับ บอลออกข้างเป็นลูกทุ่ม
มันคุณนี่แหละจะน่าจะได้ยิงจุดโทษ
ธาตุน้อยศรีบุญเรือง
คู่นี้มันแน่ เรียกบอก
อ้าวเพื่อนไม่มีครับทุ่มให้ใคร มองประตูกลางทุ่มให้เพื่อนเอาครับทุ่มผิดครับลูกนี้ยกขานะครับ เล่นเลยทันทีครับมรุขนครทุ่มยาวขึ้นมา โดยหมายเลขเก้า แต่ให้เพื่อนไม่ถึงครับหมายเลขเจ็ดว่าไงยังได้อยู่ หมายเลขสิบ แต่เพื่อนลูกนี้ว่าไง อ้าวยิงไม่ยิงถึงไม่ถึง เอาแล้วครับ
ออกมาตัดบอลน่ะ
โอ้โห ตัวเล็กนะครับแต่ใจใหญ่นะครับ ไม่ธรรมดาครับ เอาครับบอลสวยลูกนี้เบอร์สิบมรุขนคร โอ้ ปามบอลครับไม่ฟาวโดนบอลครับโดนบอลลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของมรุขนครหมายเลขสิบสาม ตรงนี้ว่าไงครับระวังลูกทุ่มนะเอ่อทุ่มผิดอีกแล้วนะครับ เวลาลูกทุ่มครับทุ่มมาจากข้างหลังนะครับสุดแขนนะครับนักเรียนนะ อ่าทุ่มเข้ามาเพื่อนครับลูกนี้ไปเดินหน้าครับท่าน้อยศรีบุญเรือง ขึ้นไปตรงนี้ว่าไงครับลูกนี้จิ้วไว้เพื่อนไม่มีใครนะครับ
ขึ้นตัวหนึ่งเออ
บอลออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะ
พอดีบอกไปสัมบเบียนบอลก็ได้ หลังหลัง จากนึกไปไหน
โดยกัปตันนะฮะเนี่ยกัปตันครับ อ้าวเตะขึ้นมาเอาถึงหมายเลขเก้า
มีตัวหลัง
มารุขนครออกไปด้านข้าง หมายเลขสิบขึ้นมาถึงไม่ถึงครับเบอร์เบอร์เก้าหมายเลขเก้าว่าไงยิงไว้โอ้โห
นี่นี่
แม่นครับแม่นแม่นเสาครับผม เกือบไปแล้วครับท่าน้อยศรีบุญเรือง
นี่แค่เมื่อไม่โคกเบอร์สอง บะ นี่ต้องว่างก่อน
ลูกนี้ประตูวางครับวางวางครับวาง เป็นลูกตั้งเตะครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ฟังสัญญาณนกหวีดด้วยนะครับนักกีฬาทั้งสองทีม
แม่กูกับมิถึงโยนโยนโยน
เป็นลูกตั้งเตะครับเป็นลูกตั้งเตะครับวางครับวางบอล เออ โยนยาวๆถึงไม่ถึงว่าไงอ่าน เอาแล้วครับศรีบุญเรืองยังได้บอลเพื่อน ไม่ผ่านผ่านไหม ผ่านครับศรีบุญเรืองทัดน้อยศรีบุญเรือง ยิงไม่ยิงเอาครับถูกผิดครับกลางสนาม ทัดน้อยศรีบุญเรืองอ้าวโดนจิ้มเอาไว้ครับหมายเลขเก้ามรุกขานคร ดึงซ้ายดึงขวา ฟาว เอาแล้วครับ มารุกขานคร มองหาเพื่อน ว่าไงครับลูกนี้ จ่ายไม้ข้ามหมายเลขสิบ เอาบอลลงสวยครับ โอ้โห ทีมมาหมายเลขเก้าถึงไม่ถึงครับทันไม่ทัน ทันอยู่ไหมโอ้บอลออกไปแล้ว
เพชรบอก
ติดหมายเลขเก้าทุ่มมาให้หมายเลขเก้าถ้างั้นนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โหเอาครับบอลยังอยู่แดนกลางอยู่เสียไปหมายเลขเจ็ดมรุกขนครที่มาด้านข้างโอ้แรงเกินไป
แซงแม่ง ดีได้บอลที่หน่อยมันก็ได้แล้ว แซงแซง
อ่าทุ่มผิดอีกแล้วนะครับ
มันทุ่มมันต้องยก
เล่นเรือดีทุ่มมาครับ หมายเลขสิบมรุกขนคร ที่หมายเพื่อหมายเลขเจ็ดหมายเจ็ดว่าไงทันไม่ทัน อ่ายังได้อยู่ ยังได้อยู่หมายเลขเจ็ด โยนมาให้เพื่อนเอาครับไปแล้วครับท่าน้อยศรีบุญเรืองโต้กับเดิมทีติดหมายเลขสิบสามจิ้มหมายเพื่อนหมายเลขเจ็ด คือหมายเลขสิบหมายเลขสิบว่าไง เอาครับเบียดกันอยู่สู้กันอยู่ จ่ายมาเพื่อนหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าจ่ายหมายเลขเจ็ดมรุกขนครมรุกขนครเข้ามือประตูไป เกือบไปแล้วครับท่าน้อยศรีบุญเรือง โยนยาวขึ้นมาติดหมายเลขสิบสาม เอาแล้วครับท่าน้อยศรีบุญเรือง อ้าวติดมา
บุ๊กแหวงอยู่
ติดออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่ม
ถึงแค่สามตัว
ทัชบอล
อันมาลูกเขาเอาหนาขึ้นแบบแค่ประมาณสองสามตัว
มรุกขนครได้ทุ่มครับ ทุ่มโดยหมายเลขสิบเล่นโดยทันทีครับให้หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดไปเองหมายเลขเจ็ดไปเองจี้ไปจี้ไปหมายเลขเจ็ดมรุกขนคร ทำไม่ทันโอ้ บอลออกไปแล้วครับ สูสีครับคู่นี้สูสี
ได้ครับ ครูสิเมื่อเลยบ่ครับ ครูสิเมื่อแล้ว เมื่อค่ะ
ตั้งเตะจากตู้จิ้มขึ้นมาติดแหมได้ครับผ่านขึ้นมา
จ้าครูยังไม่ธุระ
ยังไม่ถึงไหนครับหมายเลขเจ็ดตัดได้
เล่นตามบอลดิ
ว่าจะให้เพื่อนแรงไปครับออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะ
ไว้บอลไปไกลจากตัวยืนเลย ไม่มีละ
บอกเพื่อนให้ขึ้นไปขึ้นไปนะครับบอกเพื่อนนะ ขึ้นไปขึ้นไปเตะถึงไหนเตะถึงไหนเตะอีกเอาละ สกัดขึ้นมาได้ครับธาตุน้อยศรีบุญเรือง แต่โดนหมายเลขสิบสามหมายเลขสามแต่ยาวเกินไป ยังได้อยู่ได้เปรียบอยู่ว่าไงครับธาตุน้อยศรีบุญเรืองคนเดียว ถึงกัปตันเอง โอ้โหโยนยาวขึ้นมาครับถึงหมายเลขเจ็ดครับมาลุกขานครว่าไงเอาแล้วนี้ โดนโอ้โหสกัดขึ้นมา ตัวเล็กแต่แรงเยอะครับอ้าวยังติดครับมรุกขนคร มองเพื่อนโยนขึ้นมาถึงไม่ถึงลูกนี้โยนยาวทีครับ บอลออกหลังไปโอ้โหตัวเล็กแต่แรงเยอะครับ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา ตัวเล็กไม่ใช่ปัญหานะครับตัวเล็กไม่ใช่ปัญหานะ อยู่ที่การเล่นนะ ถาดน้อยว่าไงครับลูกนี้จับบอลจับบอลแล้วไงเอาแยกกันอยู่ ถาดน้อยสีบุญเรืองว่าไงครับผ่านไม่ผ่านผ่านไปแล้ว ยิงทันที อ้าว เกือบไปแล้วครับลูกนี้ ตรงไม่เหลือครับลูกนี้ กรรมการว่าไงครับเป็นลูกเตะมุมนะ โดยธาตุน้อยศรีบุญเรือง
ไปแล้ว ปกติแหละเขาไปสกัดบักแซม
เป็นลูกเตะมุมครับมาดูกันครับ
โกแม่งบอกว่ามึง
เป็นการชิงที่สามนะครับคู่นี้ ธาตุน้อยศรีบุญเรืองครับ มองหาเพื่อนจะโยนยังไงจ่ายสั้นมา โยนโดนเข้าไปแล้วนี้ตัดออกไปได้ครับ
แล้วสิเมื่อละ
บอลยังไม่ออกครับหมายเลขสิบมรุกขนครพาบอลขึ้นมา
เมื่อกับหนูบอย
เลี้ยงมาเองครับมาเองมาเองไปเอง ว่าไงครับมรุกขนคร หมายเลขสิบ ตัวเล็กว่าไงครับ นี่ หมายเลขสิบ
เมื่อตอนนี้เลย
เอาครับหมายเลขเจ็ดว่าไง คืนไม่คืนเอาครับมาที่หมายเลขสิบสามมรุกขนครมองเพื่อนเอา ปาดมาติด อาจจะถึงอยู่หมายเลขเจ็ด หมายเลขสามมรุกขนครยิงลูกนี้โอ้โห เอาครับชนคานออกไปครับลูกนี้เกือบไปแล้วครับธาตุน้อยศรีบุญเรือง
ไม่เคยบอกเสือมาเลย
เอาวางครับวางวาง
ให้ใส่บอกเสือ
วางกันไหมครับ
วัวบอกเสือบอกกันนะ
บอกเพื่อนโยนขึ้นไปถึงไม่ถึง โยนมาติดหมายเลขเก้า
อีจิกอยู่ไหม
โอ้ยกยกขาแล้วไม่โดนว่าไง
เบาเบา
โอ้โหฟาวก็ลูกนี้ไปผลักนะ ตั้งเตะลูกตั้งเตะครับ อ่าชี้บอกเพื่อนครับขึ้นหน้าเลยครับขึ้นหน้าไปเลย
ไม่ทำวงตอง
ขึ้นหน้าไปเลยครับ ลูกนี้ถึงไม่ถึงบอกเพื่อนขึ้นไปแล้วถึงไม่ถึง ถึงนะฮะโอ้โหลูกนี้ จ่ายกลับมาอ้าวไม่เข้าใจกันครับ หมอลูกขันนครหมายเลขสิบโยกไปโยกมาไปเองอีกแล้วหมายเลขสิบ สายเข้าตัวกลางให้หมายเลขเก้า
ก่อน
หมายเลขเก้าเอาครับแย่งได้ลูกนี้มรุกขนครไปเองครับ ดูลีลาครับไม่ธรรมดา ตามบอลกันอยู่หมายเลขสิบ หมายเลขสิบมรุกขนคร
ก่อนแม่น้องแค่ยังบ่
โอ้จะจ่ายตัดมาครับ
ก่อนน้องแค่ยังบ่ใส่เกิบไปเลย
เป็นลูกออกหลังครับ
ถ้าใส่เลยแหละ
ลูกออกหลังไปแล้วนะครับตั้งเตะจากหน้าประตูครับผม
ไอ้โน่
อ่า
ไอ้โน่
ลูกนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นคนเตะขึ้นมานะครับ
เอาอย่างนั้น ไอ้โน่
ว่าไงครับลูกนี้
ใส่นม
โค้ชบอกว่าขึ้นไปครับประตูเตะไหมประตูวิ่งมาไกลๆครับลูกนี้ว่าไง ลุ้นไปด้วยครับ ขาน้อยสีเรืองโยนมาเพื่อนอีกหมายเลขสิบสาม มาลุกขันกรหมายเลขสิบหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าไปเองครับมามาจ่ายให้หมายเลขสิบหมายเลขเจ็ดเอายังติดอยู่ว่าไงตรงนี้แย่งกันอยู่หมายเลขเก้า จ่ายมาติดครับเป็นลูกทุ่ม โอ้โหคุณครูครับดูเอานะคุณครูนะครับ กระตุ้นเต็มที่นะคุณครูนะ เป็นลูกทุ่มของมนุษย์นคร ทุ่มหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดว่าไงบางบอลบางบอลไปเองครับลูกนี้แย่งกันอยู่ จิ้มออกหลังไป
เขาบอกพูดนั่นนั่นไง
เอาลูกนี้เป็นลูกเตะมุมของโรงเรียนมรุกขนคร
แจมเอ้ยมึงก็ฆ่าจะเล่น แซมมาเล่นดู แซม มาหลังมาดิ
หมายเลขเก้า หมายเลขเก้ามองเพื่อนโยนไหมหรือยังไงครับ
ที่สุดก็ใส่ได้เลย
หมายเลขเก้าว่าไงครับมองเพื่อนแล้วโยนมาออกไม่ดีครับ ย้อนหลังไปนิดหนึ่ง หมดเวลาการแข่งขันสำหรับครึ่งแรก
ขุดไว้อะ